ที่จังหวัดเลยครับ เปิดศึกเรือยาวชิงเจ้าลำน้ำกุดป่อง
อืม
ที่การแข่งขันเรือยาววิถีโค้งชิงถ้วยพระราชทานครั้งที่สิบ สมรภูมิวิถีโค้งแห่งเดียวในประเทศไทยครับ ที่บริเวณลำน้ำกุดป่อง สวนสาธารณะกุดป่อง อำเภอเมืองเลย จังหวัดเลย นายชัยพจน์ จรูญพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดเลยได้เปิดการแข่งขันเรือยาววิถีโค้งริมน้ำกุดป่อง ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำวันประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งถือเป็นการแข่งขันเรือยาวทางโค้งแห่งเดียวในประเทศไทยและแห่งเดียวในโลก โดยทางเทศบาลเมืองเลยจัดแข่งขันขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ปีนี้ก็จัดเป็นปีที่สิบแล้วนะฮะ ระหว่างวันที่ สองถึงสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่ออนุรักษ์กีฬาพื้นบ้านและส่งเสริมการท่องเที่ยวในพื้นที่ โดยได้รับความสนใจจากประชาชนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ เข้าร่วมชมเชียร์เป็นกำลังใจให้กับทีมเรือที่เข้าร่วมแข่งขันเป็นจำนวนมาก สำหรับการแข่งขันจะแบ่งออกเป็นสองประเภท มีประเภทไม่เกิน สามสิบ ฝีพาย เข้าแข่งขันทั้งทั้งสิ้นจำนวน สิบสอง ทีม ประเภทไม่เกิน สิบ ฝีพาย เข้าแข่งขันจำนวนทั้งสิ้น เก้า ทีม รวมไปถึงการประกวดกองเชียร์จากชุมชนในเขตเทศบาลเมืองเลย ที่ร่วมกันสร้างสีสันตลอดการแข่งขันครั้งนี้ครับ